รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
แม้ว่ามหาวิกฤตโควิด สิบเก้า จะทำลายธุรกิจเศรษฐกิจการค้าไปเป็นจำนวนมากมายก็ตามทีนะครับ แต่ทว่าโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่สามารถทำลายความร่ำรวยมั่งคั่งของตระกูลอภิมหาเศรษฐีระดับโลกได้ครับ สำนักข่าวชื่อดังของโลกอย่างบลูมเบิร์กได้ทำการสำรวจและจัดอันดับตระกูลมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน เริ่มจากอันดับ สิบ เป็นมหาเศรษฐีตระกูลอันเบสแห่งเยอรมนีที่ทำธุรกิจหลักด้านการค้าปลีกมีมูลค่าสินทรัพย์ในปัจจุบัน สี่จุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ เก้า นั่นคือตระกูลไบริงเยอร์ วอนบอมแบกบริษัทที่ทำธุรกิจหลักทางด้านยารักษาโรคที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีมีมูลค่าทรัพย์สินในปัจจุบัน สี่จุดห้าเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ แปด คือตระกูลจอห์นสันทำธุรกิจหลักทางด้านการเงินและการลงทุน ปัจจุบันมีมูลค่าทรัพย์สินรวม สี่จุดหกสาม หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ เจ็ด เป็นตระกูลมหาเศรษฐีแห่งประเทศฝรั่งเศส นั่นคือตระกูลเวอร์ไทเมอร์ เจ้าของธุรกิจสินค้าแบรนด์หรูอย่าง ชาแนล มีมูลค่าสินทรัพย์รวม ห้าจุดสี่สี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ หก ก็ยังคงเป็นของตระกูลอภิมหาเศรษฐี เจ้าของแบรนด์หรูแห่งฝรั่งเศสอย่าง แอร์เมส ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี ถึงปัจจุบันมีมูลค่าทรัพย์สินรวม หกจุดสามเก้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็มาถึงอันดับที่ ห้า เป็นของตระกูลแอมบานีแห่งประเทศอินเดีย ซึ่งมีธุรกิจมากมายทั้งด้านอุตสาหกรรมและโทรคมนาคม เจ้าของความมั่งคั่ง แปดจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนอันดับที่ สี่ เป็นของตระกูลกษัตริย์แห่งซาอุดิอาระเบีย ตระกูลอัลซาอุด ซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินรวมกว่า เก้าจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ มาถึงอันดับที่ สาม ได้แก่ตระกูลคอก ผู้นำธุรกิจด้านอุตสาหกรรมแห่งสหรัฐอเมริกา ที่มีมูลค่าทรัพย์สินกว่า หนึ่งจุดศูนย์เก้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ สอง คือตระกูลมาสแห่งสหรัฐอเมริกา ทำธุรกิจขนมหวาน และผลิตภัณฑ์ดูแลสัตว์เลี้ยง ที่ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะมีทรัพย์สินมากมายมหาศาลถึงกว่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ตระกูลมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยมั่งคั่งที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน นั่นก็คือตระกูลวอลตัน เจ้าของบริษัทวอลมาร์ท มหาอำนาจธุรกิจร้านค้าปลีกแห่งสหรัฐอเมริกา ที่มีมูลค่าทรัพย์สินณปัจจุบันจำนวนกว่า สองจุดหนึ่งห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนตระกูลมหาเศรษฐีของเมืองไทยก็ใช่ย่อยนะครับ ติดอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกนั่นคือตระกูลเจียรวนนท์ครับ เจ้าของธุรกิจมากมายหลากหลายทั้งธุรกิจอาหาร ค้าปลีก ตลอดจนธุรกิจโทรคมนาคม เป็นเจ้าของมูลค่าทรัพย์สินรวมกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือคิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณกว่า เก้าแสนสองหมื่น ล้านบาทเชียวนะครับ